ตี๋ธนพล ยินดีหากแอฟ ทักษอรเจอคนรู้ใจที่ดี ขอซัพพอร์ตอยู่ไกลๆ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เอ่ยปากยอมรับว่าชื่นชอบสาวแอฟ ทักษอร และยังถูกแฟนคลับเชียร์สุดๆ สำหรับนักแสดงสาวกับหนุ่มตี๋ธนพล แต่ตอนนี้ความฮอตของแม่แอฟแรงจนฉุดไม่อยู่ เพราะกำลังมีกระแสกับสองหนุ่มอย่างทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรี กับนนกุล ชานนท์ กันแบบสนั่นหวั่นไหว ล่าสุดหนุ่มตี๋ได้ออกมาเผยให้ฟังว่าได้ติดตามข่าวแม่แอฟ ทักษอรมาบ้างแล้ว ก็ติดตามกันด้วยความรักความชื่นชมพี่แอฟเหมือนเดิม คอยซัพพอร์ต เห็นเขามีความสุขก็มีความสุขด้วย ยังคงมีไปกดไลค์อยู่เหมือนเดิม ส่วนการคอมเมนต์แซวจะเป็นในวาระโอกาสพิเศษเท่านั้น ไม่ได้ไปแซวหยอดบ่อยๆ เราก็เกรงใจเขา ขอเชียร์ทุกคนที่อีกฝ่ายมีความสุข ส่วนกระแสที่อาจจะมีการโจมตีเขาเชื่อว่าพี่แอฟสามารถรับมือได้ ขอสนับสนุนอยู่ห่างๆ คอยเป็นกำลังใจ ถ้ามีโอกาสและจังหวะให้แซวตนก็ไม่เคยพลาด